ก่อนน่ะคนตามหลายอยู่ แต่ว่ามันหลุดไป คนก็เลยเซาตาม เอฟ ซี เพิ่นเลยเซาตาม
พอเขาตามปุ๊บมาเลย
มาสามตัวเลยจ้ะ
สามตัวตรงเลย
ค่ะ เต็มคาราเบล
บอกแล้วว่าอย่า
เลข
เต็มคารา
เปิด
อะไรครับ
เบล
เอางวดนี้ก็ต้องตามกัน
ไม่ใช่อันนี้ดอกของหนู
ไม่
ต่อแล้วเนาะ
งวดที่เข้าสามตัวเต็มตรงงวดเลขอะไร
ก็งวดที่แล้วนี่นะคะแปดห้าสอง
งวดที่ผ่านมา แปดห้าสอง
มันเข้าสามตัวโต๊ด
สามตัว
อ๋อ
ลับมุกดาหารเนาะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกช่อง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เลยค่ะ ค่ะ ก็เป็นไปเป็นมาจั่งใดก็เป็นเลขพี่สาวเนาะค่ะ เพิ่นไปได้มาจากทางมุกดาหาร เพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งหลายงวดแล้ว ก็เพิ่นส่งมาให้ซื้อนำหั้นล่ะ แต่ว่าหนูก็ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่เนาะ ก็มักเลขเจ้าของนำจั่งซี้นะ
ใส่ขาส่งดิ
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาคักว่าซั้น
เครื่องหมายบวก
เพิ่นไปถืออาจารย์อาจารย์หนึ่ง อั่น เพิ่นไปได้มาเพิ่นก็เป็นคนมักซื้อเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็ถูกมาตลอดตลอด แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิถูกทุกงวดดอก
ครับ
ถูก ถูกแหน่หลุดแหน่ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นสองตัว
เป็นเลขทางมั้ง
ส่วน ส่วนมากจะเป็นสองตัว แต่ว่างวดที่แล้วมาเข้าสามตัว
ครับ
จ้ะ
สองตัวล่างบ่ครับ
สองตัวนี่จะมาบนค่ะ
โอ้ส่วนมากจะมาบน
มาบน
แม่นค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งแกน่ะบ่หลุดจักกะงวด
ครับ
อืมครับ
ค่ะ เข้าซุงวด
อ๋อเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ แต่ว่างวด งวด งวดก่อนงวดนี้น่ะ หลุดไปงวดหนึ่ง แล้วก็มาเข้างวดนี้สามตัว
ครับ
งวดนี้เข้าสามตัวตรง
ค่ะ งวดก่อนน่ะคนตามหลายอยู่ แต่ว่ามันหลุดไป คนก็เลยเซาตาม เอฟ ซี เพิ่นเลยเซาตาม
พอเขาตามปุ๊บมาเลย
มาสามตัวเลยจ้ะ
สามตัวตรงเลย
ค่ะ เต็มคาราเบล
บอกแล้วว่าอย่าเปิด
เต็มคาราเบล
เลขอะไรครับ
เอางวดนี้ก็ต้องตามกัน
ไม่ใช่อันนี้ดอกของหนู
ไม่
ต่อแล้วเนาะ
งวดที่เข้าสามตัวเต็มตรงงวดเลขอะไร
ก็งวดที่แล้วนี่นะคะแปดห้าสอง
งวดที่ผ่านมา แปดห้าสอง
มันเข้าสามตัวโต๊ด
สามตัว
อ๋อ
ตัวตัว
ตัวตัวเลย
สามตัวโต๊ะ
แม่นค่ะ
เอาสถิติเฮาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อืม
มีไหม
แล้วงวดนี้ได้ยังครับ
มีอยู่ข้างใน
อืม
สถิติขอถามนิดนึงครับสถิติของปีนี้ครับเขามากี่งวดครับสำหรับรับมุกดาหาร
หามาเนี่ย
เฮ้อ หนูก็บ่ได้นับเดะ แต่ว่า อั่น เพิ่งออกช่องได้ประมาณสองสามงวดนี่ล่ะเนาะ ประมาณนี้ แต่ว่าเพิ่นถูกมานี่ งวดนี้งวดที่เก้า
งวดที่เก้า
ค่ะ งวดที่เก้า
แสดงว่าเขาหูว่านี่ประมาณสามงวดล่าสุดมาครับหรือจังไง
แม่นค่ะ เพิ่งรู้ประมาณสามงวด เพราะว่าออกช่องสามงวด ก่อนหน้านั้นหนูก็บ่ได้บอกไผ
อืม
แม่นค่ะ
ครับแสดงว่าถูกมาเก้างวด
แล้วงวดนี้ได้ยัง
แปดงวด
งวดนี้ถูกมาแปด
งวดนี้ก็ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
สำหรับรับมุกดาหาร
จ้ะ
นะครับ เป็นตัวเลขมีที่มานะครับ
ได้ ค่ะนี่คือที่มาของตัวเลขเพิ่น
อืมที่มาของตัวเลข
ค่ะ งวด อั่น งวดนั้นมันออกอิหยังน้อ ห้าสองหรือห้าหยังวะ หรือสองห้า หนูก็จำบ่ได้ดอก เพิ่นถูกสองแสนน่ะแหม
อืม
ค่ะ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นว่า เออ หนูขอเอาเลขเอื้อยน่ะไปบอกต่อ เอฟ ซี แหน่ได้บ่จั่งซี้นะ เพิ่นก็อนุญาตให้เอามาลงได้จั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ขอเปิดเผยตัวว่าเพิ่นเป็นไผ
ครับ
อาจารย์ที่ให้มาเพิ่นก็บ่ขอเปิดเผยตัวว่าเป็นไผจั่งซี้แหมค่ะ จ้ะ
แต่ว่างวดอืม
ให้ผ่านทางจันจิราอย่างเดียว
งวดที่ผ่านมานี่สามตัวแตก สามตัวให้เม็ดเดียวพร้อม
แม่น แม่นค่ะ
ถูกจัก
ถูก พี่เบลก็สิเห็นอยู่ลง
หลายปานใด
ลงในเฟซอยู่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ถูกหลายปานใดค่ะ เพิ่นถูก
เพิ่นถูกเก้าแสน
ป๊าด
เอาง่ายๆนะครับเท่านั้นนะครับ
เก้าแสนจ้ะ
ถูกเก้าแสน
แม่น
โอ้
สอง คุเที่ยสองตัวน่ะเพิ่นจะได้สองแสนอิหยังจั่งซี้นะ
อืม อันนี้
มัน
ขาดล้าน
มันสามตัวเนาะล่ะ
งวดที่มันออกตัวรองเพิ่นก็ได้ห้าหมื่นจั่งซี้แหมมันก็แล้วแต่งวด
อืม
แล้วแต่ละงวดเลขมันก็สิบ่ค่อยเท่าเก่า
อยู่ไสมีบ่
อัน
เบิ่ง
รับมุกดาหารนะครับพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาสามตัวเม็ดเดียวแตกสามตัวเลยบาดนี้ เพิ่นก็ได้เกือบล้านแล้วแหล้ว เก้าแสน
อ่าอันนี้เป็นสถิติเก่า
นี่เบิ่งสถิติเก่า
แต่เราน่ะ
ของงวดล่าสุดนะคะ
เอาเอางวดงวดที่ผ่านมาต้องหัน
แต่ทางไอ้ช่องไม่ได้มาถ่ายนะ แต่ทางช่องเจ๊นงน่ะเขาลงตลอด
ช ค่ะ ตอนที่พี่เบลมา มันหลุดเนาะงวดนั้นน่ะ
อืม อืม เห็นบ่เม็ดเดียว
อ่านี่นี่สถิติ
อันนี้สถิติ
อ๋อนี่ของของงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่แล้วงวดที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
วันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่บ่กี่มื้อนี่นะ
หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาที่เพิ่ง
อืม ก็เบิ่งวันที่
แม่นค่ะ
ประกาศผลไปเนี่ย
เลยค่ะอันนี้อันเก่านะคะ
อันเก่า
เพิ่นให้มาแค่นี้บ่
แม่นค่ะ
ห้าแปดสองแล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้าหก
แม่นจ้ะ
วิ่งแปด
เท่านี้
แม่นจ้ะ ให้มา
มีเท่านี้
งวดนี้ล่ะเป็นงวดที่น้อย
แม่น
อืม
เนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้ะ
น้อยแล้วก็เข้าเลย
เข้าเลยสามตัวแตก
เข้าแบบโต๊ดเนาะ แต่ว่ามันเม็ดเดียวเราต้องหมุนอยู่แล้วหกประตู
อ่ะเอาลง
ค่ะคัน
อืม
อืม
สิไปจับซื้อ มือซื้อก็บ่ได้ล่ะเนาะ ก็ตามดวงเรานำ
อืม
งวดนี้หน่อยบ่งวดวันที่สิบหก
ค่ะ ก็เลยถามเพิ่นว่า อั่น มันเป็นจั่งใดเอื้อย บัดยามคนตามหลายคือหลุดจั่งซี้น่ะ โอ๊ย เอื้อยก็มีเคล็ดลับล่ะเนาะ เพิ่นว่า
อืม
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 เออ
เคล็ดลับแบบไหนเนาะครับ
เคล็ดลับเพิ่นก็ไปเปิดดวงจั่งซี้นะ
อืม
ก็ได้แต่ผู้มีดวงล่ะอีหล่า เพิ่นว่าจั่งซี้ ค่ะ มีโชคนำก็จั่งได้
ขึ้นอยู่กับดวงก็แล้วกัน
ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะค่ะ บ่ บ่มีผู้ใดสิรวยพร้อมกันทั่วประเทศเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่นถูกต้องครับ
ค่ะ
งวดนี้เป็นจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใดมั่นอกมั่นใจส่ำใด
เพิ่นก็มั่นใจอยู่
คือ
แต่ว่างวดนี้มันจะได้มาสองหาง แต่ว่าจะเน้นให้หางหนึ่ง
อืม
ค่ะ
สามตัวป่ะครับ
สามตัวบ่ครับสองหาง
แม่นค่ะ สามตัว
สองหาง
โอเค
อั่น รอบนี้เนี่ยเพิ่นให้มาสองตัวก่อน
อืม
ปล่อยมื้อนี้
โอ้ได้สองตัวมา
โอเคครับ
วันที่สิบสี่เพิ่นนัดปล่อย
ก่อน
สิบสี่สิงหาคม
เอาสองตัวก็สองตัวเท่านั้นรับมุกดาหารวันนี้จะปล่อยแค่สองตัว
ค่ะ ค่ะ
เอาสองตัวไปก่อน
ค่ะ สองตัวไปก่อน สิบสี่สิงหา เพิ่นสินัดปล่อยสามตัวโค้งสุดท้าย
ปล่อยสามตัว
จ้ะ
ตอนนี้เอาสองตัวก่อน
อ่าพร้อมแล้วจ้า
ครับ
พร้อมโชว์
แน่นแน่นตื่นเต้นเต้นเต้นโอ้ยใจเต้นตึกตึกตึกตักตึกตัก
แต่แน่น ใบใดล่ะหัวใจเต้น
สองตัวก็สองตัวสองตัวไปไปบนล่างไงเนาะ
จ้ะเห็นเห็นแล้วอย่าปาก
อ่ะส่งโต้กับส่งโต้ตัว
เห็นแล้วอย่าปากว่าจังไดก็เจ้นงเพิ่นเฮ็ดจังซี่อยู่
เฮ็ดจั่งซี้เห็นแล้วอย่าปาก
ดูแล้วเงียบไว้
มั่งไผมั่งมัน
มีตัวไหนบ้างคะ
มีเก้าห้าหกห้าเก้าหกค่ะ
วิ่ง
วิ่งเจ็ดวิ่งเก้า
ตัวตรงคือตัวไหนครับ
มันไทย
อันนี้ก็จ้ะ
ตัวตรงคือตัวใดเพื่อนหา
ตัวตรงของเพิ่นให้มาคือเก้าห้าแล้วก็เก้าหก
เก้าห้า
ลงอีกนิดนึง
เก้าห้า
ลงอ่าโอเค
เก้าห้าเก้าหก
ตัวกันคือ
ตัวกันคือหกห้า
หกห้า
เอาเพิ่นบ่เน้นให้บ่เพิ่นบ่วงกลมขีดเส้นใต้ให้บ่
จ้ะ เพิ่นยังบ่เน้นแหมแม่
อืม
จ้ะวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าแต่ว่าตัววิ่งนะเพิ่นเน้นมาเจ็ด
สามโต้มันก็จะน่าสิเป็น เก้า
ยิ่งเจ็ดแต่ไม่ไม่ได้จับเจ็ดสักตัวเนาะ
อืมเพิ่นเอาไว้ถ้าใส่สามตัวก็เจ็ดนี่
แม่น <laughs> น่าจะแม่น
น่าจะแม่นแน่
น่าจะใส่สามตัวเนาะ
ก็บ่รู้นำเพิ่นคือกันเพิ่นให้มาจั่งใดก็
เออ
อืม
ผู้ใดอยากได้ก่อนวันที่สิบสี่ก็เอาเจ็ดไปใส่เอาด้วยนั่นเจ็ดเก้าห้า
บอกจั่งซั้นติ
ชอบเจ็ดอะไรก็จับคู่เอา
เจ็ดหกห้าเจ็ดเก้าหก
อืม
ค่ะ
เพราะว่า
เพิ่นก็ยังให้เก่ามาอยู่แต่ว่าตัวเกียรอาจจะเป็นตัวรอง
อันนี้เอาวิเคราะห์ไปซื่อๆดอก
วิเคราะห์วิเคราะห์นักวิเคราะห์
อ่าจักสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะ
นักวิเคราะห์
วิเคราะห์แม่นอยู่เด้อติ
วิเคราะห์ก่อนหมดก่อนเนี่ย
จักจักสิวิเคราะห์ถือบ่เด้ก็บ่ฮู้แต่ว่าเพราะว่าในหันบ่มีเจ็ดนะ
จ้ะ
มาแล้ว
มาแล้วเจ๊ตัง
มาแล้ว
อ่ะโอเคครับ
อ่าโอเ
ค่ะ
อ่าอันนี้จากเจ๊นงนะคะ
ค
ช่องจันจิราพารวยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ช่องจันจิราพารวยค่ะทาง
ฝากช่องได้เลยครับ
อ่าฝากช่องได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องอะไรครับ
ฝากช่องฝากช่องจันจิราพารวยนะคะ
ชื่อช่อง
จันจิราพารวย
YouTube บ่จ้า
Facebook กับ YouTube
ชื่อเดียวกัน
ค่ะ ชื่อเดียวกันนะคะ เพจจริงอ่ะ คนติดตามสองแสนกว่านะคะ แต่ว่า YouTube กับประมาณสองหมื่นกว่า ค่ะ สองหมื่นห้า สองหมื่นหกนี่แหละ
ชื่อเพจชื่อ
อ่า
YouTube จันจิลา
พารวย
พารวยเนาะ
ค่ะ
ถ้าไผบ่เชื่อว่าได้อีหลีแม่นบ่เข้าอีหลีแม่นบ่ไปเบิ่งทางช่องน้องได้เลยน้องลงช่องน้องเอง
ค่ะ ลงเอง
เบลบ่ได้มาทีมงานบ่ได้มาแต่ว่าโอปอได้ลงไหมงวดก่อน
อ่าทีมงานบ่ได้มาเนาะ
ลงลงครับลง
น่ะไปดูโอปอไปดูเบิกทรัพย์ได้ไม่เชื่อนะคะสิว่าแม่นหลังหวยออกโลดเด้
ค่ะ ไล่เบิ่งเด้อ จ้ะแม่นเว้าหลายอยู่
อืมบ่เชื่อ
ก็บ่ อั่น บ่กล้าแม่นหลังหวยออกดอก อายคน
อืม
ไผสิกล้าเว้าติ
ค่ะ เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดค่ะ ค่ะ
งานอายคนคือกันเนาะ
อ่ะโอเคครับ
จ้ะ
ครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับแนวทางรับ
อ่าโอเค
เอาย้ำ
มุกดาหารนะครับผม
ย้ำสามตัววันไหนนะคะ
ย้ำสามตัวโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาประมาณนี้นะคะ
นี่เดี๋ยว
เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าเนาะค่ะ
อืม มื้อนี้เอาแค่สองตัว
พิมพ์รอกดติดตามไว้เลยนะครับ
ค่ะ พิมพ์รอไว้นะคะ
เอา
ครับผมอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
ตัวเลขอีกรอบหนึ่งหน่อยจ้าสัก สักสามสิบวิให้พี่หน่อย
ค่ะ
อ่าแคปสุดท้ายนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรับบุญอาหารสองตัว
อ่ะ อ่ะสุดท้าย
แคปไว้จดไว้
มาแล้วมุกดาหาร รับมุกดาหาร
สองตัวไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อน ผู้ละใบสองใบก็พอ
มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
รับมุกดาหารนะครับสองตัวเนาะนะครับสามตัวรอวันที่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับงวดที่แล้วนะถือว่าเข้าสามตัวอืมงวดนี้เลยกลับมาตามกันนะเก้างวดติดแล้วครับพี่น้องเอาเอาไปก่อนสองตัวสามตัวเดี๋ยวสิมาหาอีก ไปหาขาน้ำมันมาหาเพิ่นกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาลงอีกจังหน่อยนะมัน
โอเค
มาโลด
บังหน้าเออมันค่อยบ่บังหน้าสิถ่ายภาพนิ่ง เอาว่าจังไดก็เจ้นงถ้าได้แล้วรับมุกดาหารนี่ให้ไปเฮ็ดอีกจังไดก่อน
คันได้แล้ว เห็นปุ๊บนี่ เสี่ยงไผเสี่ยงมัน เสี่ยงใส่ถุงส่งไว้ เขียนไว้แล้ว หรือว่าจั่งใดนั่น ฟ้าวไปดึง ห้ามเว้าให้ผู้ใดฟังเด้อพี่น้อง อย่าปากแรง สิรู้นำแล้วมันสิอั้น
อืม มันสิอั้น
ค่ะ
มีตัวใดล่ะ
มีเก้าห้า หกห้า แล้วก็เก้าหกค่ะ วิ่งเจ็ดวิ่งเก้าเท่านั้นล่ะ อย่าปากแห้งหูแต่เฮาเด้อหูแต่เฮา
งวดวันที่
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะ
สามตัวมือได้สามตัวบอกเพิ่น
สามโตนัดวันที่สิบสี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
รับ รับแล้ว
รับมุกดาหาร
ย้
เก้าห้าหกห้าแล้วก็เก้าหกค่ะ วิ่งเจ็ดวิ่งเก้า
สามตัวพิมพ์รอ
พิมพ์รอไว้วันที่สิบสี่นะคะ พร้อมกันทุกช่องค่ะ
อ่า
งวดที่แล้วเขาถือจักแสนเจ๊นง
งวดที่แล้วถือเก้าแสน
อ่าคือ
โอ้นี่ล่ะงวด
จ้า
ได้หลายแท้
อืม
จังว่าเพิ่นคือดวงดีเลย
<laughs> คนคือเรื่องดีแท้
เพิ่นได้เท่าไหร่ก็
เก้าแสนจ้ะเพิ่นเปิดดวงมันได้ได้หลายแหม เจ้าของมันบ่เปิดแล้วบ่ถือ
โอ้บ่ซื้อนำเขาติ
บ่ซื้อเพิ่นว่าเอ้าคันคันถูกซุงวดปานนั้นน่ะบ้านงามกว่านี้แล้วล่ะเพิ่นว่า
อืม
อืม
ห่วยข้อยก็เอามาปล่อยข้อยบ่ได้ซื้อเนาะ
อืมแม่นอีหลีล่ะ
โอ้เขาว่าให้เจ๊นง
แม่นมันก็พอได้อยู่ได้กินจ้ะเพิ่นถือก็ยังว่าเพิ่นถือแต่
เอามาปล่อยว่าติ
สวัสดีค่ะเจ๊
ว่าฮักเอฟ ซี ก็เลยเอามาบอกจ้ะอยากให้ เอฟ ซี ได้นำเป็นสะพานบุญให้จ้ะ
เฮาก็อยากได้อยู่ดอกเออ เจ๊นงซื้อแล้วรุดซ้ำติ
มีคอเซ็นเตอร์คนนะ
ซื้อแล้วรูดซ้ำเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเด้
อืม
งวดนี้ล่ะสิเฮ็ด
มาออกมามันจังกัน
งวดนี้ล่ะ
จ้า
พอละ
สิสร้างเรือนงามๆมาติ
เออสิสร้างเรือนงามๆถ้าเบิ่งเว้ย
ำเราบ่ได้คือซื้อออกพรรษาแล้วนี่เราก็สิเฮ็ดใหม่แล้วนี่
งวด
จ้า
งวดที่แล้วเพิ่นได้เท่าใดก็
เก้าแสน
โอ้เขาดิบ่แม่นเจ
ค่ะ เขาได้เขาได้
ติว่าแม่นเจนงได้
คันอยากได้นำก็เบิ่งเอาในนี้ล่ะ
เขาได้เขาได้อย่าปากบ่ยินดอก
อืมบ่ได้ยิน
บ่ยินดอกไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน